สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในงาน Isuzu Special Thanks นะคะ เป็นงานขอบคุณลูกค้านะคะ คุณระวีจันดีนะคะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณวีรวัฒน์ยอดประทุมนะคะ เป็นผู้ออกรถกับเรานะคะ แล้วก็มีการแนะนำลูกค้ามานะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเป็นร้านแซบนัวหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ อยู่ทางเส้นระเบาะไผ่นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการสัมภาษณ์ลูกค้ากันด้วยกันสองท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ออกรถแล้วก็ผู้แนะนำนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคุณระวีจันดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะสอบถามลูกค้านิดนึงค่ะว่าประทับใจอะไรบ้างนะคะในอีซูซุของเรา
นะครับ ก็อีซูซุนะครับก็เป็นรถที่ประหยัดนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับในการเดินทางไม่ว่าไกลหรือใกล้นะครับก็ สะดวกสบายนะครับก่อนการขายก็มีการแนะนำนะครับก็หลังการขายก็มีการติดตามผลนะครับสอบถามว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับก็ โอเคนะครับสำหรับก่อนการขายหรือว่าหลังการขายนะครับสำหรับพนักงานให้บริการดีครับได้ข่าวว่ามีเพื่อนอยากจะออกรถเหมือนกันนะครับอีซูซุก็จะแนะนำมาที่คุณกิฟต์นะครับก็คือเชฟกิฟต์นะครับ
ค่ะ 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 เป็นทางอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์ของเรานะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคุณวีรวัฒน์ยอดประทุมนะคะ คนนี้ก็ใช้รถอีซูซุของเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการแนะนำบอกต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าประทับใจอะไรในอีซูซุของเราบ้างนะคะ
ครับผมก็ผมเป็นครอบครัวอีซูซุมามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับคันแรกผมก็เป็นอีซูซุนะฮะรถคุณภาพที่ในส่วนตัวผมนะครับอีซูซุก่อนอันดับแรก
ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีโอเคเลยนะครับผมบอกว่าผมคือส่วนด้วยส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากประหยัดน้ำมันนะครับสะดวกสบายเบานิ่ม
ค่ะ เบานิ่มเลยนะคะเดินทางไกลก็สะดวกสบายเลย
อ่า ฉิวเลยนะครับเดินทางไกลนี่สะดวกสบายเลยครับวิ่งร้อยห้าสิบนี่เหมือนกับวิ่งร้อยยี่เลยนะครับ
อ๋ออันนี้เหยียบถึงร้อยห้าสิบเลยนะคะแสดงว่าอีซูซุของเรานี่คือร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคครับ
ร้อยหกสิบก็คือยังยังสู้เลยยังนิ่งอยู่เลยนะคะ
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่
อ่าโอเคแล้วก็
อันนี้พิสูจน์พิสูจน์ได้ตัวเองมาแล้วนะครับอ่าครับ
เอาพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วเพราะว่าอันนี้ลูกค้าใช้งานจริงนะคะเป็นสี่ประตูยกสูงนะคะตัวแอล
ใช้งานจริงครับ ใช่ครับสี่ประตูยกสูงครับผมใช่ครับ
ดีเอนะคะ อ่าก็จากผู้ใช้งานจริงเลยนะคะ
ใช่งานจริงครับพิสูจน์มาเองแล้ว
อ่า ใช่แล้ว
ครับมีรถดีต้องแนะนำเพื่อน ก็อยากจะให้เพื่อนได้ใช้รถดีๆเหมือนกัน
อ่า <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า
ผมมั่นใจว่า ก็ขอให้อีซูซุรักษามาตรฐาน
ค่ะ
ของตัวเองไว้อย่างนี้ให้ตลอดไปเพื่อลูกค้านะครับ ก็อย่างนี้ครับก็คือขอขอบคุณอีซูซุด้วยที่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คุณภาพเป็นอย่างดีตลอดมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะคะที่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ